วิธีสมัครแอป ulite แอปผ่อนมือถือสำหรับนักศึกษา สมัครให้ดูเลยสำหรับแอป ulite นะครับคือแอปหนึ่งที่ให้สิทธิ์นักศึกษาเนี่ยสามารถผ่อนสินค้า ไอ ที ได้ไม่ว่าจะเป็นมือถือคอมพิวเตอร์ อย่างเช่น iPad iPhone MacBook หรือ Samsung Huawei Xiaomi เนี่ยหรือโทรศัพท์อีกหลายรุ่นเลยนะที่ไม่ได้กล่าวถึงเนี่ยเราสามารถผ่อนได้ทั้งๆที่เราเป็นนักศึกษาไม่มีบัตรเครดิตและไม่มีเงินเดือน นอกจากนั้นนะครับยังสามารถใช้สิทธิ์ซื้อ MacBook iPad ในราคานักศึกษาได้ด้วย ใครสนใจไปดูรีวิวในคลิปพวกนี้ได้เลยนะครับ
ยังไงรบกวนกดติดตามช่องผ่อนยืมกู้ทำให้ดูด้วยนะครับ มีอะไรก็สอบถามได้ในคอมเมนต์นะ
สำหรับวิธีการสมัครแอป ulite เนี่ยไม่ยากเลยนะครับ ก็เริ่มจากเราต้องเป็นนักศึกษามหาวิทยาลัยก่อนนะ และต้องมีบัตรนักศึกษาด้วย ซึ่งบอกเลยว่าผมไม่ใช่นักศึกษาแล้ว แก่แล้วจบมานานแล้ว คลิปนี้ก็เลยไปขอน้องนักศึกษาที่ผมรู้จักมาเนี่ยมาทำคลิปอีกทีหนึ่งนะ ก็เนี่ยเริ่มจากการโหลดแอป ulite มาก่อนเลย เมื่อเข้าแอปแล้วนะให้เลือก Register จากนั้นจะเจอกับความยินยอมในการประมวลข้อมูลส่วนบุคคลเนี่ย จะยินยอมหรือไม่ยินยอมก็ตามสบายนะครับ พอเลือกครบ สาม ข้อแล้วเนี่ยก็กดถัดไปได้เลย ประกาศความเป็นส่วนตัวอ่านให้หมดแล้วกดถัดไป วิธีการลงทะเบียนเนี่ยก็สามารถลงทะเบียนผ่านมือถือ Google Facebook ไลน์ หรือ Apple ไอ ดี ก็ได้นะ โดยในที่นี้ผมจะลงทะเบียนผ่านมือถือแทนแล้วกันนะ ก็แค่ใส่เบอร์มือถือลงไปแล้วกดส่งเลย มาที่หน้าระบุอีเมล ก็ให้ใส่อีเมลให้เรียบร้อย และยืนยัน โอ ที พี ที่ส่งมาทางมือถืออีกทีนึง เสร็จแล้วก็จะมาที่หน้าตั้งค่ารหัสพินหกหลัก ให้ใส่ให้เรียบร้อยแล้วกดยืนยัน เพียงเท่านี้ก็เปิดบัญชีเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ถ้าเกิดใครต้องการผ่อนผ่าน ulite เนี่ยต้องไปสมัครการผ่อนชำระด้วยนะครับ ซึ่งไปดูได้เลยในคลิปอยากผ่อนมือถือ iPad iPhone กับ ulite ต้องสมัครยังไง ไม่ทำผ่อนไม่ได้นะสำหรับคลิปอื่นๆที่เกี่ยวข้องกับคลิปนี้ สามารถดูใน playlist หรือดูท้ายคลิปได้เลยนะครับ ใครมีคำถามอะไรก็ลองคอมเมนต์ไว้ดูนะครับ จะพยายามมาตอบนะครับ และสุดท้ายนี้รบกวนฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกิ๊งๆให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมเนาะสำหรับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากครับ บ๊ายบาย